ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงกันบ้างนะคะ แนวทางฮานอยประจำวันที่ 6 เมษายน 2566 ค่ะ วันนี้เจ๊นุกให้เด่นที่ 9 ฟันที่ 9 นะคะ ชุดตัวจ่อวันนี้ค่ะ 97 98 92 93 94 96 แล้วก็ 3 ตัวหมุนนะคะ 395 ตัดเล่นตามชอบได้เลยค่ะ ส่วนชุดสายด่วนนะคะเจให้ 1 หางค่ะ เป็นตัวชอบวันนี้เจชอบ 31 นะคะ แนวทางดูเจนุกค่ะ ถ้าใครชอบแนวทางของเจนุกนะคะ วันนี้เจก็ชอบ 9 ฟัน 9 ค่ะ สายด่วน 1 หาง 31 นะคะ เป็นตัวชอบของเจวันนี้ ถ้าใครชอบแนวทางของเจนุกก็สามารถตามได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ